เป็นร้านใกล้เมืองเจ็ดนาทีจากทองหล่อ โอ้โห สดแบบนี้ปูม้าเป็นๆเยอะที่สุดใหญ่ที่สุดใจกลางเมืองนอกจากของทะเลสดๆแล้วเรายังมีน้ำทะเลมาสต็อกสดๆด้วย
น้ำทะเล ใช่
ดูด้วย อันนี้กุ้งหรือ lobster เนี่ย ตัวเป็นโลอ่ะหาจากที่ไหนได้อย่าเพิ่งสั่งคัด คือวันนี้ผมบอกเลยนะครับเรามาอยู่ร้านหนึ่งร้านหนึ่งร้านหนึ่งอ่ะเอาเป็นว่าร้านหนึ่งที่ชื่อหนึ่งแล้วกันซึ่งหลายคนที่ติดตามแดนเนรมิตนะครับจะได้ยินชื่อแวบแวบแววแววมาว่าเอ๊ะร้านนี้คืออะไรร้านนี้คือหนึ่งปูม้าซึ่งเราจะวัตถุดิบนะครับโดยเฉพาะปูเนี่ยสดๆเลยนะครับไปทำในรายการแกะสูตรกับเชฟหมูเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยผมก็ซื้อจากร้านนี้แหละเพราะอะไรหนึ่งใกล้บ้านผมสองใกล้บ้านพี่หมูและสามนะครับผมบอกเลยว่าเป็นร้านซีฟู้ดที่กล้าการันตีความสดและราคาดีที่สำคัญที่สุดเป็นร้านใกล้เมืองไม่ต้องเดินทางไปไกลเลยออกจากทองหล่อมาเชื่อไหมว่าใช้เวลากี่นาทีเจ็ดนาทีจากทองหล่อ location แบบนี้มีทะเลสดๆนะครับเน้นย้ำว่าทะเลสดๆเพราะว่าทุกอย่างเขาเสิร์ฟเป็นๆแล้วก็มีบ่อพักทุกอย่างเองที่ทำแบบนี้ได้นะผมบอกเลยว่าผมแอบสืบมาให้หมดแล้วเพราะว่าเป็นร้านประจำของผมจริงๆเขาเป็นเจ้าของแพเอง บุกมาแบบเรียวๆเลยแล้วกันบ่อนี้บ่อใหม่ไม่เคยเห็นปกติร้านนี้นะผมก็จะมากินที่ร้านบ้างแต่ส่วนใหญ่ผมจะโทรมาสั่งปุ๊บและผมก็จะวนมารับเองทุกอย่างก็จะสดๆถ้าสมมุติคุณเอาของสดนะเขาจะแพ็คกล่องโฟมอ่ะอย่างดีเลยอ่ะแล้วก็มารับไปหรือบางทีก็ไม่ว่าจะเป็น Delivery เจ้าไหนนะครับถ้าจำไม่ผิดนะมีแทบทุกค่ายแต่ส่วนตัวผมอ่ะร้านนี้พอเป็นของสดปุ๊บผมชอบมาเลือกเองวันนี้ขอมาบุกร้านนะครับพาเพื่อนๆมาดูโดยเฉพาะคนที่แบบเป็น seafood lover คนที่โคตรชอบกินซีฟู้ดโดยเฉพาะซีฟู้ดสดๆเป็นๆราคาดีๆตอนนี้ผมกำลังสงสัยว่าไอ้บ่อนี้มันคืออะไรปกติไม่เคยเจอเชดกุ้งมังกรกูไม่ได้กุ้งมังกรอย่างเดียวนะกั้งนี่คือไซส์นี่คือหายากมาก หมึกซาชิมิโอ้โหนี่ไงจับหมึกขึ้นมาปั๊บตรงนี้เลยสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ขออนุญาตมาบุกร้านหน่อยนะนี่คือโซนใหม่นะเมื่อก่อนตอนแรกๆก็ไม่มีตรงนี้อันนี้ก็คือเป็นบ่อที่แบบเป็นน้ำทะเลสดๆเลยมีออกซิเจน
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ ค่ะ
เราเอาน้ำมาเองอะค่ะ
เอาน้ำมาเองผมเห็นแล้วแหละมีขายน้ำทะเลด้วยอันนี้คือหมึกเราทำเป็นซาชิมิแบบนี้เลยขึ้นตรงนี้ทำตรงนี้เสิร์ฟทันที
ใช่ <chuckles> ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ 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 เป็นๆเลยค่ะพี่
มีแบบหมึกชงหมึกช็อตที่เขาฮิตๆกันด้วยไหม
หมึกช็อตคือต้องโทรมาสั่ง
ไม่มีนะ อ๋อหมึกช็อตก็มีแต่ต้องโทรมาสั่ง
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ แล้วเราจะจะเตรียมไว้ให้
สมมุติหมึกหนึ่งตัวซาชิมิแบบเนี้ยราคาเท่าไหร่ครับ
ค่ะ สองร้อยเก้าสิบเก้าค่ะ
สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทโอเค ราคาดีเอาถ้าพูดตามตรงนะถ้าคุณขับรถไปกินถึงนู่นน่ะพัทยาก็ราคาประมาณนี้นะสองร้อยห้าสิบบาท
ใช่ใช่ค่ะ ที่ราคามันสูงหน่อยก็เพราะว่ามันมาสดใช่
อ่า มันเป็นไงมันเป็นเขาต้องขนมา
มันมาเป็น ใช่ค่ะ ใช่
เวลาที่เวลาขนมาน่ะอย่าลืมว่าต้องแบกน้ำทะเล
ใช่ค่ะ
มากี่แกลลอนเพื่อที่จะเลี้ยงเขามาถึงตรงนี้ตายบ้างอะไรบ้าง
ใช่ บางทีเผลอๆคือตายหมดเลย
ใช่ไหม กว่าจะมาถึง
แล้วเราก็
บางทีบางล็อตเจออากาศร้อนๆไป
ใช่ใช่ค่ะ
ตายเกลี้ยงก็ไม่มีนี่ไงนี่คือความพิเศษสุดนะว่ายกทะเลมากลางเมืองมันเป็นแบบนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
พาไปบุกข้างในก่อนนะ
ได้เลยได้เลย เชิญคุณแดนได้เลยค่ะ
นี่ครับเฮ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับอ่าและนี่คือพี่นิด
ค่ะ ค่ะ
ก็คือเอาจริงๆก็คือเริ่มก่อตั้งกันมาตั้งแต่แรกเลย
ใช่ค่ะ
เป็นธุรกิจครอบครัว
ค่ะ
คือแต่ละคนก็จะเป็นคุณแม่คุณพี่คุณน้อง
ลูกหลาน
หลานลูกสะใภ้ลูกเขยอะไรก็จะอยู่นี่กันหมดซึ่งทุกคนเป็นคนจากจังหวัด
ค่ะ ค่ะๆอา ใช่ จันทบุรีค่ะ
จันทบุรีและเขามีแพเป็นของตัวเองใช่ไหมมีแพที่จันทร์
ค่ะ ค่ะ อา
แล้วก็ยกแพนั้นน่ะมาตั้งอยู่ที่นี่
ค่ะ
ขอโทษนะฮะระหว่างนี้เขายกเข้ามาพอดีเวลาที่ผมสั่งผมก็จะสั่งแบบนี้แล้วดูกรรเชียงปูเนี่ยมันสดมากขออนุญาตแอบดูหน่อยแล้วกันนะไม่รู้ขออเดอร์ใครแต่ผมไม่ได้เปิดกล่องนะนี่ดูดิกุ้งถ้าไซส์นี้ราคาแบบน่ารักมากด้วยครับผมจะไม่ผิดอ่ะเนี่ย
ค่ะ หกร้อยห้าสิบ ค่ะ
เนี่ยกุ้งแบบนี้นะถ้าเป็นก้ามกรามเนี่ยเนี่ยทั้งกล่องใหญ่ๆแบบนี้นะหกร้อยกว่าบาทสุดยอดราคาดีแล้วก็เป็นแบบของที่แบบสดมากแต่ละวันของก็จะไม่เหมือนกันเนาะเพราะว่ามันจะเป็นแพที่ขึ้นมาสดๆเพราะฉะนั้นเราจะเอาจริงๆเราจะไปกำหนดอะไรไม่ได้หรอกว่าวันนี้จะมีอะไรวันนี้มีอะไรแต่ถ้าสมมุติว่าอยากได้จริงๆให้สั่งโทรจองล่วงหน้า
ใช่ค่ะ อา อา ใช่
นี่อันนี้เหลือบไปเห็นกุ้งลายเสือ
ใช่ค่ะ
ใหญ่มากขออันนี้จับได้นะ
ได้ค่ะ ๆ หยิบเลยค่ะ ไซซ์จัมโบ
ดูดิโอ้โหจัมโบ้จริงนี่น่าจะประมาณสามตัวโลได้ไหมหรือสอง
ประมาณ สามถึงสี่ ตัวโลค่ะ
สามนะเนี่ย ไซส์อย่างเงี้ยสามตัวโลใหญ่มากนะอย่างนี้หาไม่ค่อยไม่ค่อยได้นะแม้แต่เราไปกินที่ทะเลยังไม่มีเลยอันนี้คือเขาเป็นแพเองไงเขาก็เลยจัดหามาให้อันนี้แชบ๊วย
ค่ะ ใช่ อันนั้นแชบ๊วย
แชบ๊วยก็ตัวใหญ่นะนี่ก็ตัวใหญ่มากผมก็อยากรู้อยากเห็นไปเรื่อยเนาะ
ค่ะ <chuckles>
คนชอบกินน่ะหอยหวานนี่ก็ทีเด็ด
หอยเชลล์
แล้วก็นี่นะอันนี้มีในสต็อกอีกไหมมีอีกมีอีกเนี่ยถ้าสมมติใครอยากได้กรรเชียงปูสดๆนะครับอันนี้คือกรรเชียงปูนึ่งเสร็จแล้วสิ่งที่ทำได้อย่างเดียวคือเข้าปากเลยนะฮะกินได้เลยจะกินเย็นๆก็ได้หรือจะไปอุ่นแบบให้มันแบบอุ่นๆหน่อยหรือจะไปผัดอะไรก็ได้นะนี่คือกรรเชียงแบบ
มีค่ะ ค่ะ ใช่ ที่นี่ของเราคือเราปูเราเนี่ยจะต้มเอง
กรรเชียงก้อน
แล้วก็แกะเองด้วยค่ะ หลังบ้านคือแกะปูเองเลย
นี่ไงความลับอยู่ตรงนี้คือเขามาเป็นตัวตัวแล้วแกะเอง
ใช่ ต้มเองแกะเอง
ต้มเอง ต้มเองเสร็จไม่พอแกะเองคือ
อา แกะเป็นชิ้นส่วนเลยค่ะ
แกะเป็นชิ้นเลยใครอยากได้ส่วนไหนบอก
อา ใช่ ๆ
tailor-made ได้หมดสุดยอดวันนี้ผมเลยต้องพามาบุกโดยเฉพาะใครที่แบบชอบซีฟู้ดนะเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวไม่เชื่อว่าต้มเองปกติร้านซีฟู้ดถ้าไม่เด็ดจริงนะฮะไม่มีมาเป็นๆแบบนี้โดยเฉพาะอ่ะบางทีเราจะเห็นปูทะเลปูทะเลเนี่ยเราเห็นเป็นกันเยอะแยะแหละเพราะว่าภัตตาคารจีนหรืออะไรก็ตามปูทะเลเนี่ยมันทนมันอยู่บนบกได้นานเขาก็จะมัดมัดมัดไว้อยู่ได้หลายวันเลยแต่ปูม้าเป็นเนี่ยหากินยากซึ่งที่นี่มี
ค่ะ มีค่ะ เรามีบ่อ
ปูม้าเป็นเนี่ยผมบอกนะเป็นหนึ่งในเนื้อปูที่ผมยอมรับเลยว่าอร่อยที่สุดในโลกไปกินปูที่ไหนมาก็ตามเจอปูม้าไทยถ้าเป็นๆนะหวานสุดๆและราคาก็ดีด้วยพอเป็นๆเสร็จปุ๊บเขาก็ลงหม้อต้มนี่มีมีหม้อต้มมีหม้อนึ่งมีอะไรเต็มไปหมดนะยังมีเป็นๆอยู่ใช่ไหม
ใช่ อา ค่ะ ทางนี้เลยค่ะ
ยืนหนึ่งเรื่องความสดนี่เขาแปะไว้เลยปกตินะฮะใครที่อยากจะมาซื้อกลับบ้านหรืออยากจะมาเลือกเองเนี่ยคุณสามารถเดินเข้ามาปุ๊บเพราะอะไรเพราะเขามีทุกอย่างให้เลือกเองไม่พอมีชั่งกิโลได้หมดผมเองก็ไม่เคยบุกมาหลังร้านขนาดนี้เนี่ยปูม้าเป็นเลย
ใช่
อันนี้เขาเรียกปูอะไรครับ
ปูกางเขน
ปูกางเขนปูลายปูก็เป็นปูปูม้าพันหนึ่งนะ
ปูลายค่ะปู ปูลายแต่เขาจะเรียกปูกางเขนคนจีนน่ะจะชอบมาก
เอาคนจีนจะชอบแบบนี้เหรอแต่คนไทยเราจะชอบลายนี้นะ
ค่ะ ใช่
ใช่ไหม
ใช่
มาแล้วโอ้โหสดแบบนี้ปูม้าเป็นๆเยอะที่สุดใหญ่ที่สุดใจกลางเมืองตอนนี้ไม่ไหวแล้วซึ่งแบบนี้นะฮะปูม้าเป็นๆเนี่ยใครที่ชอบกินนะมีทุกวันแต่จะแล้วแต่ไซส์
ใช
แล้วก็แล้วแต่ฤดูกาลราคาก็จะขึ้นขึ้นลงลงอยู่แถวนี้แต่การันตีว่ามีของเป็นๆให้กินทุกวันแน่นอน
่ อา ค่ะ
ผมยกกลับบ้านเลยได้ไหม
<chuckles>
ผ่านจากปูม้าบ่อใหญ่มาปูทะเลก็เป็นแบบไม่ได้เอาขึ้นมาเขาอยู่แห้งๆนะเป็นบ่อพักให้เขาอะอย่างนี้อยู่ได้นานกว่า
ค่ะ ใช่ ค่ะ นานค่ะ
เนาะและเนื้อจะไม่เสีย
ใช่
คือบางทีเราเอาเขาขึ้นบกไปอยู่แบบโชว์หลาๆบางทีเนื้อมันฝ่อ
ใช่ๆ
ถูกไหมแต่เนี่ยอันนี้มาจากไหนฮะ
ค่ะ จันทบุรีค่ะ
ก็จันทบุรีเหมือนกัน
ค่ะใช่
คือเหมือนเป็นแบบเอาถ้าพูดตามตรงนะร้านเนี่ยคือความภาคภูมิใจของคนจันทบุรีอ่ะ
อา
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ที่แบบสามารถเอาอาหารทะเลสดๆแล้วก็เอาขึ้นมาจากอ่าวไทยขึ้นมาให้เราคนที่อยู่กรุงเทพเนี่ยได้กินของสดๆจากจันทร์
อา ค่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ฮะอ๋ออ๋ออ๋อรอดไปเมื่อกี้จะเอามือแล้วนะใจถึงใจถึง อุ้ยอุ้ยอุ้ย เนี่ย นี่ อันนี้ตัวผู้นะตัวผู้เขาเรียกกระเปาะอะไรอย่างงี้นี่ตัวเมียนี่ไข่
ใช่ จะจะปิ้ง จะปิ้งจะป้าน ไอ้อันนั้น อันนั้นจะแหลม
กระปิ้งเหรอ
ๆ ใช่ จะปิ้ง
ไม่ใช่กระเปาะ
ไม่ใช่ แล้วแต่คนเรียกค่ะแล้วแต่คนเรียก
อ๋อเหรอโอเคอุ้ยนี่ก็ไข่นี่ได้อยู่นี่ไข่เลยเมื่อก่อนผมก็ชอบโทรมาสั่งอะปูไข่เอาไปดองกินอร่อยมาก
ช่วงนี้น้ำมันจะเสีย เลยของมันจะน้อย ตัวมันจะเล็กนิดหนึ่ง
อ่าตัวแต่เล็กนิดนึงแต่เมื่อกี้ผมเห็นบ่อข้างนอกมีตัวใหญ่อยู่
ค่ะ ใช่
เดี๋ยวเราไปต่อบ่อข้างนอกแต่เนี่ยคือปลาก็เป็นนะปลาก็เป็น
ใช่ค่ะ ที่นี่ใช้ปลาเป็นอย่างเดียวค่ะ ไม่ใช้ปลาตาย
ที่นี่ใช้ปลาเป็นอย่างเดียวไม่มีปลาน็อกไม่มีปลาฟรีซ
ใช่ ไม่ไม่ไม่ซื้ออย่างงั้นค่ะ
การันตีเลยนะ
ค่ะ
ของทะเล
เน้นสด
สดมันอร่อยที่สุดแล้ว
ค่ะ
ที่สุดแล้ว โดยเฉพาะสดไม่พอเป็นๆเลยเดี๋ยวนะแล้วนั่นอะไรฮะ
ค่ะ อันนั้นน้ำทะเลค่ะ
น้ำทะเลมาส่ง
ใช่ เราต้องมีสต๊อกน้ำทะเลด้วย
เอาฮะนอกจากของทะเลสดๆแล้วเรายังมีน้ำทะเลมาสต็อกสดๆด้วยโหดจริงแล้วมีคนซื้อน้ำทะเลกลับบ้านเหรอ
น้ำทะเล ใช่ มีมีค่ะ มีค่ะ
ซื้อไปทำอะไรอ่ะ
เขาวง บางคนเขาก็เอาไปใส่บ่อปู ร้าน ร้านค้าน่ะค่ะ ส่วนมากเป็นร้านค้า
อ๋อร้านค้าเนี่ยก็จะมาซื้อต่อจากเราอีกทีนึงนี่ต้นต่ออยู่ตรงนี้นะผมก็มาส่งแบบนี้เลย
ใช่ ๆ ๆ ใช่ต้องส่งเป็นคันรถเลยค่ะ
แต่น้ำทะเลคงไม่ต้องเอามาจากจันทร์มั้ง
<chuckles> ไม่ถึง
มันไกลนะ
ใช่
เดี๋ยวผมขอไปเล็งไอ้บ่อใหม่นี้หน่อยบ่อใหม่ที่ผมไม่เคยเจอเนี่ยและมีผมเจอตัวยักษ์ยักษ์อยู่นี่คือบ่อใหม่เมื่อก่อนตอนผมมาตรงนี้จะโล่งๆส่วนใหญ่จะเป็นแบบ
ได้ค่ะ
Delivery อ่ะจะมาต่อคิวเรียงกันตึบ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 แต่ตอนนี้เป็นบ่อใหม่มีกุ้งมังกรไซส์นี้ด้วยเหรอ
อา กุ้งกุ้งมังกร ใช่ค่ะ
แต่อันนี้ไม่น่าจากจันทร์
ไม่ใช่ จากใต้จากใต้
นะอันอันนี้อันนี้ต้องมาจากฝั่งภาคใต้ละ
ใช่
อ๋อก็คือเอาจริงๆตอนนี้เราก็นอกจากของจากจันทร์ปุ๊บเราก็มีของจากภาคใต้
ใช่ ได้ ๆ ใช่ค่ะ
มาจากอันดามันนะ
อาใช่ใช่ค่ะ
นะฝั่งนี้น่าจะอันดามันเนี่ยไอตัวสีเนี่ยนี่เจ็ดสีนะเนี่ย
โลละ สามพันหก ค่ะ
สามพันหกโอ้ยราคาโอเคกุ้งมังกรเจ็ดสีเป็นเป็น
แต่ถามราคาทุกอย่าง
โลละสามพันหกไซส์นี้ก็สามพันหกหรอ
ใช่
เฮ้ยถูกมากนะเอาจริงๆลุยได้เลยนะผม เอฟ ตัวนี้แล้วกันนะโอ้ยลูกเอ้ย
<chuckles>
อันนี้ใหญ่นะเนี่ยผมยกไปเองเลยแล้วกัน ลงในนี้เลยเหรอ และนอกจากกุ้งมังกรนะ
กั้งแก้วค่ะ
นี่คือกั้งแก้วอุ้ยแต่ไอ้นี่ไอ้นี่ผมเคยโดนมันดีดทีหนึ่งเลือดไหลเลยมันต้องจับยังไงเนี่ย
ใช่ ใช่ จับอย่างงี้ค่ะ
อ๋อจับอย่างนี้นะอย่าจับเล่นนะบอกเลยนะครับโดยเฉพาะใครพาลูกๆหลานๆมานะไอตัวเนี้ยเห็นตัวมันเล็กๆนะแต่ยังคมดีเข้ามาโป๊ะเลือดพุ่งกั้งแก้วเอาจริงนะถ้าส่วนตัวผมนะพริกเกลือเท่านั้น
ใช่ <chuckles> ใช่ ตรงเนี้ย ใช่ค่ะนึ่งนึ่ง
กั้งแก้วพริกเกลือเอานึ่งก็ได้
ใช่นึ่งน้ำพริกเกลือนี่แหละค่ะ
อ่ะ
ต้องนึ่งแล้วก็จิ้มน้ำพริกเกลือ
อา
หรือว่าน้ำจิ้ม่ซีฟูดนี่แหละค่ะ
จัดไปครับผมดูดิกั้งแก้วตัวแบบนี้กั้งแก้วตัวจะใสเหมือนแก้วแบบนี้นะนี่เขาเลยถึงเรียกกั้งแก้วไซส์แบบนี้ก็ไม่น่าจะมีทุกวันนะ
ไม่ทุบค่ะ ไม่ทุบ
ผมไปทะเลบางทียังไม่มีให้กินเลยอ่ะ
ใช่ๆ
อุ้ยปูตัวนี้ใหญ่มากอ่ะให้ดูกันนะฮะ
ราคา พันสามกิโลละ
โอ้โห เกินไปไซส์แบบนี้เป็นๆนี่ดูดิไซส์นี้คือพันสามหรอ
ใช่ค่ะ จัมโบค่ะ
จัมโบ้พันสามราคาดีมากไอตัวนี้ว่าใหญ่แล้วนะแต่ตัวนี้ก็ไปดูกล้ามเนี่ย <laughs> อันนี้ลุยได้เลยฮะเอานี้ทำอะไรดีครับ
ต้องนึ่งค่ะ นึ่งจะอร่อย
นึ่งนะถ้ามันเป็นๆแบบนี้สดๆแบบนี้นึ่งเลยแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ส่วนอันนี้
ก็นึ่งเหมือนกันค่ะ
แนะนำว่าของเป็นเขาบอกนึ่งและเดี๋ยวส่วนจะปรุงอะไรต่อก็ค่อยปรุงแต่นึ่งเนี่ยมันจะทำให้เนื้อมันไม่ค่อยเสียเยอะถ้าเราไปทอดหรือไปทำอะไรเนี่ยมันสุกเกินไป
ใช่ ใช่ มันได้มันได้ความหวานของเป็นน่ะค่ะ มันหวาน
อ่า
พอเวลานึ่งออกมาเนี่ย มันอร่อยเลยค่ะ
นี่แนะนำว่าต้องนึ่งมันจะได้ความหวานที่มันออกมาอย่าไปทอดอย่าไปอะไรให้มันเสียรสตอนนี้บอกเลยว่าได้วัตถุดิบที่แบบสุดยอดแล้วนะที่วันนี้มันลงเช้านี้เลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
สดกว่านี้ต้องไปกินในทะเลแต่นี่อย่าลืมเราอยู่กลางเมืองนะผมบอกพิกัดให้นิดนึงแล้วกันนะออกไปตรงนี้คือถนนพัฒนาการแยกคลองตันออกไปตรงนี้คือรามคำแหงยี่สิบสี่ที่จอดลงที่จอดรถนี่คือจอดได้ทั้งวันแล้วก็เปิดตั้งแต่เช้าเนาะ
สิบโมงเช้าถึง สี่ทุ่ม อะค่ะ
อ่ะเปิดง่ายๆสิบเช้าถึงสิบกลางคืนทั้งนี้ทั้งนั้นผมแนะนำว่าให้โทรมาจองโดยเฉพาะใครที่อยากกินวัตถุดิบแบบเจ๋งๆอ่ะโทรมาเช็คก่อนว่าวันนี้มีอะไรเข้าแต่ถ้าสมมุติเอาแค่ปูม้าหรืออะไรที่แบบเบสิกอันนี้คือมีทุกวันอยู่แล้ว
อา ใช่ค่ะ
แต่ถ้าอยากเล่นใหญ่อลังการโทรมาเช็คก่อนหรือโทรมาจองก่อนอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเมนูของเราวันนี้กันเฮ้ย ทำไมเร็วจังเราเผลอไปเล่นกับปูแป๊บเดียวกลับมามาอย่างนี้แล้วเร็วมากนะอันนี้เอาจริงผมบอกนะกล้องแทบจะไม่ได้คัดเลยนะมาแล้วเสร็จแล้วไหนไหนไหนก็ไหนไหนละขออนุญาตนะฮะ มองซ้ายมองขวาน้ำจิ้มไม่ต้อง โหหวานเจี๊ยบ โอ้ย โอ้โห สุดยอดความอลังการกับซีฟู้ดเป็นๆกลางเมืองครับวันนี้สุดจริงๆผมบอกเลยนะว่าเด็ดสุดๆที่อยากจะเริ่มนะเราต้องเริ่มจากรสชาติแบบเป็นๆอย่างเช่นซาชิมิวันนี้เราโดนมาคือมีกุ้งมังกรเจ็ดสีซาชิมิแล้วก็หมึกซาชิมิขออนุญาตเปิดเลยแล้วกันนะนี่ โอ้ยขอโดนแบบนี้ ว่า อือหือ บอกเลยว่าแบบมันสดมันกรอบมันเด้งมันหวาน ดูดิ อืม แค่เริ่มต้นก็ฟินแล้ว <laughs> อ่ะไหนๆเราไปซาชิมิแล้วนะหมึกซาชิมิปาดวาซาบิหน่อย อือ โอ้ของเป็นๆที่มันแบบซาชิมิขึ้นมาแบบนี้นะหมึกนี่ผมบอกเลยว่าหวานและมันกรอบมาก อืมโห น้ำตาแทบไหลอร่อยเหรอวาซาบิ
วาซาบิ
<laughs> เล่นเองมึงไม่ช่วยเลยไม่ช่วยเลย นี่ โอ้ นี่ อือหือ อือหือขึ้นมาสดๆแบบนี้ และน้ำจิ้มซีฟู้ดขอไซส์นี้เลย อือหือ รู้เรื่อง เอาจริงนะปูม้าเนี่ยผมกินได้คนเดียวหลายโลเลยนะหลายโลจริงๆนั่งกินแทะไปเรื่อยเพลินเรื่อยแกะไปเรื่อยของสดๆนะไม่ต้องทำอะไรเลยนึ่งอย่างเดียวแล้วขึ้นมาก็จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด อืมโหอร่อยจริงว่ะหวานเจี๊ยบเลยขอดูดอีกนิดนึงอย่าเพิ่งสั่งคัด <laughs> ยังไม่อยากย้ายไปไหนเลยยังอยากอยู่กับปูอยู่เลย อืม นี่และดูกุ้งลายเสือ <laughs> ใหญ่แบบมหากาพย์มากอือหือ โอ้ย ดูดิ หืม หอมเวลาแบบเผาออกมาแบบนี้นะมันจะหอมเพราะว่ามันจะมีแบบส่วนที่มันเป็นมันน่ะและเวลามันโดนเผาโดนความร้อนเนี่ยขอส่วนนี้ก่อนเลยแล้วกันนี่คือหัวกุ้งลายเสือนะปกติต้องเป็นแบบพวกกุ้งก้ามกรามถึงจะแบบมีมันกุ้งมีหัวมันขนาดนี้อืม โอ้โห ตายแล้วขอแงะดูดหน่อย <laughs> ไม่ไหว สุดยอดความฟินโอ้ย ดูดิ อันนี้กุ้งหรือ lobster เนี่ย ขอปาดทีนึงนะฮะ อืมโอ้ย เนื้อคือแน่นกรอบ สู้ฟันตุดๆเจอกับน้ำจิ้มซีฟู้ดทีเดียวคือแบบอยู่ไม่รู้จะอยู่ยังไงเลย อือหือ สุดๆแล้ว อือหือ เป็นสุดๆลองเทคได้เลยนะลองเทคได้เลย มาอีกเหรอไอ้นี่คือกั้งแก้วไง ว้าบโอ้โห คือชอบตรงที่เขาแกะมาให้เสร็จเนี่ย เชื่อว่าทุกคนเคยประสบปัญหาเวลาคุณกินกั้งแล้วไม่รู้จะเลาะเนื้อมันออกมาอย่างไรที่นี่เรามีบริการลอกให้เสร็จ ปาดเข้าไปครับ ความฟินแบบขีดสุดมันเป็นแบบนี้นี่เองอย่าให้เหลือปกติเราชอบกินแบบทอดพริกเกลือผัดพริกเกลือ แต่เจอกั้งนึ่งสดๆยังอยู่เลยนะและหวานกว่าด้วย และสำหรับสายปูไข่นะครับที่นี่ปูไข่คือเป็นปูไข่เป็นๆขึ้นมาทำนะครับจะมีปูไข่สองเมนูที่แนะนำนะหนึ่งคือปูไข่นึ่งนมสดนี่กับอีกอันหนึ่งคือปูไข่ดองไข่เน้นๆนมสดก่อนแล้วกันนะไม่ไหวแล้วไข่แน่นยันขอบอะ <laughs> ไข่คือไข่จริงๆอะ โอ้โห ไม่ต้องมีคำอธิบาย ใครสายปูไข่บอกเลยว่าตาย โอ้โหมันเป็นยวงจริงๆอ่ะ อือ อืม หมดเกลี้ยงทำไมวันนี้รู้สึกฟินแบบไม่มีคำอธิบายเลยอร่อยจริงๆคือผมเป็นคนแบบชอบกินซีฟู้ดโดยเฉพาะแบบซีฟู้ดเป็นๆซีฟู้ดสดๆนะนอกจากความสดแล้วเนี่ยรสชาติอาหารที่นี่คือแบบบอกเลยว่าสดนะโดยเฉพาะน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่คือไม่ต้องทำอะไรเลยคุณเอาของที่เขานึ่งขึ้นมาสดๆแล้วก็จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเข้าปากทีนี้จบเลยจบจริงตอนนี้กำลังตาลายนะว่าจะไปไหนต่อ นอกจากนี้สำหรับสายปูที่ไม่อยากแกะอย่างที่เมื่อกี้เราเห็นนะเขาจะมีขายเนื้อแยกเป็นส่วนๆเลยมีตั้งแต่เนื้อปูก้อนมีตั้งแต่กันเชียงสามารถซื้อกลับบ้านได้ด้วยนะครับไปนึ่งไปผัดไปทำอะไรให้ลูกๆกินไปผัดข้าวผัดที่บ้านก็ได้หรือจะสั่งมาเป็นเนื้อเป็นจานแบบนี้โอ้โหเนื้อล้วนๆแบบนี้สะใจมากอ่ะ เนื้อปูก้อนล้วนๆ ไหนๆมาร้านหนึ่งปูม้าแล้วต้องกินปูแบบให้สุดไปเลย และอย่างที่บอกนะครับทุกอย่างเนี่ยโดยเฉพาะอย่างเช่นปูปลา คือเป็นของเป็นนะครับเป็นของเป็น ไอตัวนี้เก๋ามากใช่ไหม นี่ ดูดิ ดีไปหมด วันนี้นะครับร้านนี้คือการันตีเลยเพราะว่าเป็นร้านที่ผมสั่งกินประจำมากินที่ร้านสั่ง Delivery ไปถ่ายรายการสั่งไปกินออฟฟิศสั่งไปกินเลี้ยงทุกอย่างคือสั่งมาหลายปีการันตีคุณภาพจริงๆนะครับวันนี้เลยมาซัดให้ดูเลยว่าซีฟู้ดสดๆเป็นๆที่ขึ้นมาจากทะเลนะครับโดยเฉพาะที่เขามีแพเองจากจังหวัดจันทบุรีเนี่ยยกมาอยู่กรุงเทพมีขายทุกอย่างสดๆเป็นๆขายสดๆยันน้ำทะเลสดนะครับนี่คือหนึ่งปูม้าที่สำคัญคือ location คือดีมากใครที่อยู่ในเมืองนะทองหล่อเอกมัยคลองตันเนี่ยมาตรงนี้ห้านาทีเจ็ดนาทีถึงและได้เจอซีฟู้ดแบบนี้กับราคาที่ผมบอกเลยว่าราคานี้คือถือว่าราคาเป็นธรรมมากกับของแบบนี้ทุกอย่างคือชั่งตามน้ำหนักนะครับของเนี่ยคุณสามารถเข้าไปเลือกเข้าไปชั่งน้ำหนักเองได้ทุกอย่างและการันตีเรื่องของความสดและรสชาติอะไรกันอาจารย์
อะไรอีกอาจารย์
เมนูสุดท้ายที่สั่งไว้ครับ
เราเราก็เป็นแบบจะเรียกไงโรคจิตไหมคือเวลาเจออะไรที่มันใหญ่ๆอลังการแล้วแบบบางทีมันหาไม่ได้ของพวกนี้คือมันเป็นไม่ได้มีทุกวันนะครับแล้วเวลามันอยู่ตรงหน้าเราเจอปุ๊บเราก็ต้องอืม อืมอืมตัวนี้โลหนึ่งได้ไหม เนาะตัวเป็นโลอะหาจากที่ไหนได้โอ้โห ใหญ่จริง อืมเอาจริงผมมีอีกสูตรหนึ่งเอาไปใช้เองที่บ้านได้จับปลายช้อนให้มันมีน้ำหนักเหวี่ยงโป๊ะๆนะแล้วเราก็เล็งจังหวะดีๆ นี่ นี่ เท่านี้ครับคุณก็แกะได้แล้ว โอ้โหร้อน เห็นแล้วนะ อืมสุดแล้วฝากไว้อีกทีนะครับหนึ่งปูม้าทะเลเผาบอกเลยว่าที่สุดจริงๆนะและอย่างที่บอกคือมาง่ายสุดๆนะครับเดี๋ยววันนี้ผม enjoy ตรงนี้กันต่อนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมฝากที่อยู่ติดต่อไว้ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวแปะไว้ในคอมเมนต์แล้วกันเพื่อนๆจะได้ไม่ต้องคอยโทรเข้าเบอร์ผู้จัดการผมนะครับเวลาไปถ่ายร้านดีๆร้านเด็ดๆผู้จัดการรับสายตลอดเลยครับเเราไม่ใช่ร้านอาหารนะครับอันนี้ติดต่อโฆษณาครับผมเดี๋ยวแปะไว้ให้นะครับใครอยากสั่งอะไรจะ Delivery กลับบ้านจะวนมารับเองหรือจะมากินที่ร้านก็โทรเช็คก็กันครับกับหนึ่งปูม้านะ สุดยอด หายแล้วนะ อ่ะ อ่ะ อ่ะจานจานหนุ่ยผมไปเป็นผู้ช่วยผู้ช่วยโบกรถแล้วนะฮะแถมกลางคืนเนี่ยผมแนะนำนั่งข้างบนนะครับจิบเครื่องดื่มชิลๆเนี่ยซามิยองบลองสักหน่อยเออว่าแล้ววันนี้เราไม่ได้ pairing เลยว่ะ เอาตั้งแต่เที่ยงเลยเหรออย่าไปกลัว <laughs> อ้าว